สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
สสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยนายการุณโหสกุลแถลงข่าวลาออกจากพรรคเพื่อไทยโดยมีประชาชนดอนเมืองมาร่วมให้กำลังใจเป็นจำนวนมากที่ร้านฟอเรสต้าคาเฟ่เขตดอนเมือง นายการุณบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ยากลำบากอีกวันหนึ่งที่จะต้องก้าวข้ามไปตัดสินใจและคิดมานานพอสมควรอยากก้าวข้ามความขัดแย้งก้าวข้ามวิกฤตที่เจอมาหลายรอบคนดอนเมืองให้โอกาสมาตลอด ยี่สิบห้า ปีในการทำงานทางการเมืองมุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อคนดอนเมืองมีความจำเป็นต้องลาออกจากการเป็นสสพรรคเพื่อไทยส่วนจะไปไหนพี่น้องจะได้เห็นตนเจ็บปวดกับคำกล่าวหาว่าออกจากเพื่อไทยแล้วไม่รักประชาธิปไตยตอนปี หกสอง เป็นคนหนึ่งที่ไปประกันตัวให้นักศึกษาที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย สิ่งที่ทำมาอย่างต่อเนื่องเพื่อลบล้างคำสบประมาทลบล้างคำที่กล่าวหาว่าการลาออกครั้งนี้เป็นการทิ้งเจ้านายทิ้งพรรคทิ้งประชาชนเจ้านายตนก็รักแต่ที่รักที่สุดคือประชาชน จากนั้นนายการุณได้อ่านจดหมายที่ร่างด้วยลายมือมีเนื้อหาสรุปว่าพี่น้องที่รักผมขอบคุณและซาบซึ้งถึงโอกาสที่พรรคไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยที่ให้มาตลอดขอบคุณนายกในดวงใจทั้งสองท่านคือนายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ให้โอกาสได้เข้ามารับใช้ประชาชน ขอยืนยันตรงนี้ด้วยเกียรติว่าจะไม่มีวันทำร้ายไม่มีวันให้ร้ายอดีตนายกที่ผมรักทั้งสองท่านผมการุณโหสกุลมีหัวใจดวงเดิมที่ไม่ยอมก้มหัวให้เผด็จการจุดยืนของผมไม่เคยเปลี่ยนแปลงขอกราบลาอดีตนายกทั้งสองท่านและผู้ใหญ่ในพรรคที่ให้ความกรุณาผมขอลาออกจากพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการภารกิจของผมหลังจากนี้คือร่วมมือกับพี่น้องที่มีหัวใจดวงเดียวกันคือรณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูญต้านรัฐประหารส่งมอบประเทศไทยที่ดีกว่าให้ลูกหลาน โดยหลังจากนายการุณอ่านจดหมายจบประชาชนชาวดอนเมืองได้กรูกันไปให้ดอกไม้ให้กำลังใจและเป็นที่น่าสังเกตว่ามีสมาชิกพรรคไทยสร้างไทยบางส่วนมาร่วมให้กำลังใจนายการุณด้วยโดยคาดว่าเร็วๆนี้นายการุณจะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคไทยสร้างไทยซึ่งมีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นหัวหน้าพรรค